สวัสดีค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี คุณครูแมวเหมียวเด้อ มื้อนี้เอากะทิน้อยมาทักทายนำ เพราะว่าเพิ่นย้านแล่นหลบไปหลบมา ฝนตกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ไปทำงานแต่เช้าเนาะค่ะ บัดนี้จั่งใดเนาะ ฝนตกคักเลยค่ะ <laughs> ถือว่าลำบากในการเดินทางเนาะค่ะ พี่น้องเอ้ยนะคะ ก็เป็นห่วงเป็นใย ฝนตกเกือบทุกมื้อเลยนะคะ แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยวันที่ 30 พฤษภาที่คุณครูแมวเหมียวสิไปเบิ่งหมอลำ อีก 7 มื้อ อีก 1 สัปดาห์เนาะค่ะ ที่เราจะไปเบิ่งหมอลำ เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ คือสิฮู้ไป โอ้ยค่ะ ต้องภาวนาซอยกันได้ ให้วันที่ 30 พฤษภานี่ปลอดฝนปลอดฟ้านะคะ ให้คุณครูได้ไปมอบช่อดอกไม้ มอบมาลัย ให้ทุนการศึกษา ให้ทิปมาร้องมาลัยศิลปินนะคะ แต่ละคนแต่ละท่านอย่างมีความสุขเนาะ ต้องซอยกัน ซอยกัน ภาวนาซอยกันนะคะ เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะ อันนั้นมันเป็นเรื่องของหยังก็ธรรมชาติแม่นบ่ล่ะ เฮาก็บ่สามารถหยุดหรือห้ามกันได้นะคะ ก็ต้องได้อย่างเดียวก็คือส่งจิตส่งใจภาวนาซอยกัน โอ้ย เห็นตกคู่มื้อคู่มื้อแล้วก็ตกแบบเป็นมื้อเป็นคืนแบบเนี้ย โอ้ย เป็นห่วงเลยนะคะ คิดจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะ คือมาสิมาเริ่มเห็นอุปสรรคแท้นอบาดนี้ กะทิกะย้านได้นี่ แม่กุหลาบ ไอ้เด็กน้อยสามตัวอยู่ของแม่กุหลาบนั่นย้านอยู่บ่ กะทินี่ย้านได้ค่ะ ครูแมวเหมียวบ่ได้นอนเลยล่ะ มื้อคืนก็ควัดที่อยู่ที่นอน ย้าน อันนี้ก็ย้านเนี่ยบ่ หันหน้าพะวอกแวกแวกอยู่เปียกนะคะ ไปเฮ็ดธุระส่วนตัวเพิ่นเมื่อกี้เพิ่นก็เปียกหลบมา อยู่บ้านก็บ่เฮ็ด โอ้ย ตาลิตนสาด <laughs> นี่นะคะ นะคะ ซอยกัน ซอยกันนะคะ ทักทายยามมื้อเช้า อากาศก็ดีดีแล้วค่ะ คันเว้าถึงบ่ได้ห่วงเรื่องหมอลำนี่ อากาศก็จะดีเย็นสบายชุ่มฉ่ำ ต้นดอกไม้ของคุณครูก็บ่ต้องหด หญ้าเมื่อวานก็ปรับสวน โอ้ย อย่างสวยงามเลย ว่าสิเอาไว้อันเฮ็ดสวนหย่อมงามๆ ไว้ถ่าน้องโซเฟีย ที่เพิ่นจะมาเยี่ยมมายามทางเฮือนเนาะ ก็รอเบิ่งอยู่บัดนี้เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ คือสิฮก คือสิหลายคือเก่าแท้เนาะนะคะ อุ้ย แมงเม่าก็ออกมาแล้วเนาะค่ะ แมงเม่าออกมาแล้วนะคะ ออกมาจากทางใดเนาะนี่เนาะ แมงเม่าก็มาเป็นปลวก แต่ว่าบ้านของคุณครูนี่ คุณครูอันจ้างเขาเจ้ามาฉีดปลวกปีละครั้งเนาะ ให้เขาเจ้ามาถึงรอบเวลาเขาเจ้าก็สิมาเลย โอ้ย กะทิกลัว กะทิกลัวนะคะ ให้กำลังใจกะทิด้วยนะคะ วันนี้กะทิคือที่สุดนะคะ <laughs> โอ้ยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดคุณครูแมวเหมียวก็สิไป เห็นบ่ เสียงฟ้าเสียงฝนนะคะ ต้องนี่ล่ะ เป็นสิ่งเดียวที่กังวลในการไปเบิ่งหมอลำนะ เสียดายอยู่นี่ ถ้าเกิดว่ามันมีฝนตกเป็นอุปสรรคแบบนี้ก็สิ โอ้ย เสียใจนะคะ <laughs> เสียใจที่จะเฮ็ดให้เฮาบ่ม่วนปานใด วันนี้ฟังเพลงสนุกๆ ให้กำลังใจหมาน้อยตัวนี้ก่อนเนาะ มันคือย่านแท้นะคะ กะทิคือขวัญใจ <laughs> ฟังม่วนๆ เริ่มต้นการทำงานในวันพฤหัสบดี วันหยุดพักผ่อน ครูแม่เหมียวก็บ่ได้พักผ่อนดอก เพราะว่าครูแม่เหมียวก็เฮ็ดหยังล่ะ เฮ็ดมาลัยเบิดมื้อ เมื่อยแอกแหลกเลย <laughs> มันให้เพิ่นย้าน เพิ่นอยากยืนลง จักสิแล่นไปไส หาเฮาคือเก่า เอ้า เดี๋ยวฟังเพลงให้กำลังใจทิน้อยดีกว่า กะทิคือขวัญใจจ้า โชคดีค่ะ โชคดี บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย
เธอคือดวงใจ คือส่วนหนึ่งในชีวิต ทุกอย่างฟ้าได้ลิขิต ให้มาอยู่ในครอบครัว น่ารักน่าชัง ขาวนวลไปทั่วทั้งตัว ทุกคนต่างรู้กันทั่ว กะทินี่คือขวัญใจ ดูแลกันมาเป็นเวลาหลายสิบปี ใกล้ๆ เอาไปทุกที่ ไม่เคยปล่อยให้ห่างกาย อาหารก็กินของดีสุขอนามัย วัคซีนฉีดป้องกันไว้ เจ็บไข้รีบไปรักษา กะทิคือที่สุด ที่สุดของคนรักสัตว์ หมามีประวัติ พุดเดิ้ลพันธุ์ดีได้มา เลี้ยงดูอย่างดี ครอบครัวเรามีเมตตา เป็นศูนย์รวมใจดังว่า หมาดีมีคุณเจ้าของ มองที่ครั้งใดเห็นแล้วสุขใจ ใครจะเหมือน ทิน้อยไม่เคยแฉะเชือน ไม่ดื้อไม่ซนหม่นหมอง เหนื่อยล้าคราใด ทิมาเคลียคลอใจพอง รักจริงที่ได้จับต้อง รักที่ไม่มีวันจาง กะทิคือที่สุด ที่สุดของคนรักสัตว์ หมามีประวัติ พุดเดิ้ลพันธุ์ดีได้มา เลี้ยงดูอย่างดี ครอบครัวเรามีเมตตา เป็นศูนย์รวมใจดังว่า มาดีมีคุณเจ้าของ มองที่ครั้งใดเห็นแล้วสุขใจ ใครจะเหมือน ที่น้อยไม่เคยแฉะเชือน ไม่ดื้อไม่ซนหม่นหมอง เหนื่อยล้าคราใด ที่มาเคลียร์คลอใจพอง รักจริงที่ได้จับต้อง รักที่ไม่มีวันจาง